ครับมาเอาไปใช้ครับ D722 ตัวนี้ สวยๆเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับดูเครื่องสภาพนางฟ้ามาจากญี่ปุ่นเลยครับนี่ ดูความสวยครับน็อตเนิร์ดนี่โอ้โห ไดเหลืองๆไดทดแล้วนะครับนี่ไดทดครับเรียกไดทดวงแหวนแล้วนะครับ ไปฟังเสียง โอ้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับเราจัดเครื่องงามๆดีๆไปใช้ เติมน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน โอ้น้ำมันใหม่แล้วตัวนี้นะน้ำมันใหม่ๆเนี่ย น้ำมันใหม่เนี่ย น้ำมันใหม่ เดี๋ยวเรียกให้ฟัง ไม่มีลมดันไม่ไอไม่หลวมนะครับ โอเค เอาไปใช้ยาวๆไปตัวเนี้ยเดี๋ยวดับให้ดู เครื่องมันต้องดีครบสูตรอย่างนี้ครับเวลาดับต้องมีแรงอัดแรงเหวี่ยงเวลาสตาร์ทต้องไม่ไอไม่หลวมควันไม่มีไหลแจ๋ว